สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอครับ ซองใส่แว่นตาครับผมเป็นซองหนังครับหนังแท้ครับ เรื่องนี้ก็คือเป็นงานงาน handmade งานทำมือครับผมวัสดุก็จะเป็นหนังแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหนังวัวครับผม หนังหนาครับหนาพิเศษ ครับ หนังเคลือบเงาครับ ตรงเคลือบสีเงาสวยงามครับโครงสร้างก็จะเป็นแบบร้อยเข็มขัดนะครับ ครับความกว้างประมาณแสนขัดประมาณไม่หนึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งใส่ได้เข็มขัดได้ครับ แน่นไม่หลุดครับเขาจะเย็บแน่นมากข้างหลัง ครับใส่ออกรุ่นนี้ออกแบบเพื่อใส่กันแดดนี่ครับมันจะโค้ง กันแดดครับ หรือใส่แว่น สายตาก็ได้ครับ ได้ช่องอย่างไม่เป็นใช้โครงสร้างเขาจะโค้งให้มันรับแรงกระแทกได้ดีนะครับเนี่ย ในระดับหนึ่งครับเนี่ยกดลงมามันก็ มันจะไม่โดนทับก็จะจับกันเป็นตาเราได้ นี่ครับงานเย็บสวยงามครับเดินเดินได้เป็นไนล่อนสวยครับ
เป็นแม่เหล็กเหรอ
เพิ่มลวดลายฝาปิดเป็นแม่เหล็กครับ เนี่ยมันไม่หลุดง่ายครับนี่ครับ